รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
มันเป็น special ของของตัวเต็นท์มันมี character ที่ชัดเจนมาก
Character ที่ชัดเจน
คือหลายคนคนไทยส่วนใหญ่ชอบชอบแบรนด์ Carnival อยู่แล้ว
ครับ
แล้วบางคน camping ด้วยก็ลงตัวเลย
เจ้าของลานเหงาเลยเลยแบบว่าจัดงานให้เพื่อนๆมาเที่ยวมาหาเราอะไรอย่างนี้มากกว่า
อ่า
ทุกคนคือมาพร้อมใจจะมาแล้วก็ปลื้มปิ่มลึกๆแล้วว่าเอ้ยมีคนมางานเรา
นะนะ นะนะนะ นะนะ อีกหนึ่งบรรยากาศครับเวลามางาน meeting นะครับ ก็ ก็จะไม่ฮะมารวมตัวกันเพื่อแบบ ถ่ายภาพที่ระลึก กลับมาพร้อมกับ Rare Camping กันอีกหนึ่งสัปดาห์นะครับ สัปดาห์นี้ก็ยังอยู่ในงานของ Kodiak Carnival Club Thailand นะครับ ครั้งที่หนึ่งอยู่กันที่ Me Camp เพชรบุรีนะครับ แล้วก็บรรยากาศท้องทะเลเนี่ยฮะ ทะเลแบบโอ้โห ทะเลบอกให้เราสู้ตลอดนะครับ สู้สู้สู้นะฮะเสียงคลื่นเสียงอะไรเงี้ย สัปดาห์ที่แล้วอาจจะคุยเรื่องราวต่างๆ ก็คือเป็นงาน meeting เล็กๆที่แบบเอ่อไม่ได้มีวาระอะไรมากมายนะ แต่ก็อยากจะมาเจอกันอยากมาสัมผัสลมทะเล แล้วก็ meeting พูดคุยกันสบายๆ ตรงนี้นะครับ ก็ต่อเนื่องกันครับสัปดาห์นี้นะครับ แล้วก็ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณที่เริ่มเดินทางกันมาอย่างที่เห็นนะครับ flysheet ติดรถยนต์อยู่ข้างหลังเนี่ยสวยงามแล้วครับเนี่ยฮะโอ้โหแดดลมแรงก็โอเคเอาอยู่ออกโตมันเอาดอนะครับออกโตมันเอาดอเนี่ยก็คือเซ็ตเซ็ตเซ็ตตัวนี้มาเลยเป็นกระเป๋าเลยนะครับ มีต้องผ้าผ้าผ้า flysheet สามคูณสี่เมตร แล้วก็มีตัวอ่าน้ำหนักไอตัวแม่เหล็กนะครับน้ำหนักแรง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 ดูดสูงนะสองตัว แล้วก็มีคานรับ แล้วก็มีเสากลางสองเมตรห้ากับเสาข้างเนี่ยสองเมตรนะครับ ให้เป็นเซ็ตครบชุดอย่างเงี้ยครับ แล้วอุปกรณ์เอ่อสมอบกอุปกรณ์อะไรต่างๆนะฮะมีให้ครบนะครับ ก็ถือว่าเป็นอุปกรณ์ที่น่าสนใจมาก ก็คือติดตั้งง่ายนะครับ แค่เอาแม่เหล็ก แม่เหล็กแรงดันสูงเนี่ยติดกับตัวรถเรานะครับ แล้วก็เอาคานแล้วก็ล็อก แล้วก็ติดผ้า flysheet แล้วก็ดึงเนี่ยขึงอย่างเนี้ยเหมือนที่เราเนี่ยไม่เกิน ห้าหกนาทีเนี่ย คุณก็ได้สำเร็จแล้วครับ ได้ได้แบบเป็นเป็นเป็นกันลมกันแดดตรงนี้ได้เพลิดเพลินกันไปแล้วนะครับหากสนใจก็เข้าไปดูใน Octoman Outdoor นะครับ หรือสนใจก็สอบถามทางแคมเตอร์ได้เพจแคมเตอร์ก็ inbox มาได้ ทางเราพร้อมจะตอบให้บริการเต็มที่นะครับในในส่วนของนี้ต้องขอบคุณ แล้วก็ในส่วนของการขอบคุณอีกอีกส่วนหนึ่งก็คือโต๊ะกับเสาตะเกียงที่เห็นอยู่นะฮะสวยงามไม้บรรยากาศ มองทีไรก็ร่มรื่นสบายตานะครับ แล้วก็ฟังก์ชันน่ารักด้วยครับ เป็นกระเป๋าซองเล็กๆนะขนาดแบบถือง่ายนะครับ ดึงออกมากระเป๋าผ้าแล้วก็ตัว โต๊ะนะครับ ก็จะเป็นโต๊ะงานไม้แท้นะครับ แล้วก็เนี่ยฮะดีไซน์เล็ก ๆ มีเหล็กไว้สำหรับแขวนเกี่ยวของอะไรได้เล็กๆ แล้วก็กางอะไรพับได้ง่ายมาก น่ารักมากอันนี้เป็นโต๊ะ ของ Morning Camp นะครับ ก็ต้องขอบคุณด้วยหลากหลายดีไซน์ลองเข้าไปดูได้แล้วก็รวมถึงเสาตะเกียงที่เห็นอยู่นะครับเสาตะเกียงเห็นไหมฮะนะฮะเนี่ยเสาตะเกียงเราคุ้นคุ้นตาคุ้นเคยกันอยู่แล้วเรื่องราวของเสาตะเกียงกับ Morning Camp ก็ไว้ใจเชื่อใจได้ฝากไว้ด้วยครับเข้าไปดูในเพจ Morning Camp นะครับครับนี่คือเรื่องราวที่เดินทางกันมาแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็ต้องขอบคุณเรื่องราวของกาแฟกาแฟแห่งยุคแห่งปีสองพันยี่สิบสามปีนี้แนะนำกันเลยครับ Advance นะครับตัวเนี้ยครับ เดี๋ยวนะนี่ก็คือกาแฟหลอดนะครับกาแฟหลอดที่แบบสามารถดื่มง่ายพกง่ายแล้วก็ จัดการง่ายมากแค่คุณฉีกตรงนี้ครับฉีกสติกเกอร์ตรงนี้ครับออกมาปุ๊บแล้วคุณจับให้มั่นนะครับคุณก็ฉีดออกมาปุ๊บน้ำกาแฟก็ออกมาถามว่ากาแฟคือกาแฟก็เป็นกาแฟพรีเมียมที่ผ่าน process การสกัดไนโตรเจนออกมานะครับก็จะเป็นหลอดอย่างเงี้ยครับบรรจุเอาไว้นะครับแล้วก็ฉีดออกมาปุ๊บแล้วก็จะได้กาแฟเข้มข้นนำไปดื่มดื่มกับอะไรหลายคนอาจจะนึกไปครับแต่โอ้มันเป็นกาแฟแล้วมันจะดื่มไงมันแค่นี้เหรออะไรเงี้ยก็คือเอาไปผสมน้ำร้อนน้ำเย็นได้ทันทีเลยนะครับดื่มได้ทันทีหรือผสมน้ำส้มก็เป็นกาแฟน้ำส้มหรือผสมนมคุณก็จะเป็นกาแฟนมไปเลย นะครับหรือผสมเครื่องดื่มอื่นๆที่คุณอยากทานอยากได้รสชาติของกาแฟกาแฟตัวนี้มีห้ารสชาตินะครับก็คือเป็นหลอดอย่างเงี้ยมีห้ารสชาติอันนี้ผมถืออยู่ cold brew ที่แบบเป็นโกโก้และมีรสชาติที่สอง cold brew ที่เป็นผลไม้แล้วก็มีเอสเปรสโซ่มีมอคค่าแล้วก็รสสุดท้ายก็คือเป็นกาแฟบวก tea ตัวนี้เด็ดเลยครับเอาไปผสมนมนะครับ ได้ความละมุนได้รสชาติเหมือนคุณได้ดื่มชาไต้หวันก็ว่าได้เลยนะครับหนึ่งกล่องเนี่ยครับหนึ่งกล่องเนี่ยเขาก็จะมีอย่างเงี้ยครับหนึ่งกล่องก็จะมีหกแท่งอยู่ในนี้นะครับหากสนใจก็ติดต่อที่อยู่ข้างล่างที่ขึ้นเอาไว้ให้ได้นะครับหรือว่าอยากสอบถามในรายละเอียดกับตัวกาแฟแอดวานซ์ตัวนี้เชิญได้เลยครับถือว่าเป็นทางเลือกเป็นทางเลือกใหม่ของชาวแคมป์อย่างเราเนี่ยครับพกง่ายติดกระเป๋าหรืออะไรเงี้ยแบบแค่นี้เองครับแค่ ง่ายมากนะครับ เดินทางต่างประเทศเลยสบายมากนะครับตัวนี้แบบ พกง่ายแล้วก็ดื่มได้ง่ายดายมากสุดท้ายท้ายสุดครับก็ต้อง ขอบคุณครับเดินทางมากับเราตลอดโรงกาแฟคั่วละมุนนะครับกาแฟ ละมุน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 ตัวนี้นะครับมีทั้งคั่วเข้มคั่วกลางคั่วอ่อนนะเนี่ยเป็นเมล็ดที่เขาคั่วมาแล้วจะมีคั่วเข้มคั่วกลางคั่วอ่อนเนี่ยเป็นกาแฟไทยนะครับตัวนี้จากเชียงรายก็ เป็นทางเลือกกันไปหรือไม่จะเป็นแบบว่าลักษณะที่แบบเขา blend มาแล้วนะครับเป็นซอง drip แค่ฉีกน้ำร้อนผ่านคุณก็สามารถได้กาแฟสดที่แบบสไตล์แบบการ drip ไปนะก็เข้าไปดูได้ในเพจโรงกาแฟคั่วละมุนนะครับ พูดถึง Me Camp อีกนิดนึงพี่ถือว่า
ครับ
หรือว่าเขาได้ธรรมชาติที่แบบ
ใช่
ไซส์มากๆนะพี่แล้วก
ใช่ใช่ ล
็
ลานริมทะเลที่สวยๆอย่างนี้หายาก
หายากนะพี่
หายากครับ
สัมผัสคลื่นลมกันอยู่ตลอดเวลาแล้วก็
ใช่ เช้าตื่นมาพระอาทิตย์ขึ้นริมทะเลมาจากฝั่งทะเลใช่ครับ
นะพี่โอ้โห sunrise อย่างนี้เลยนะพี่โอ้โหอิจฉาอิจฉา
ใช่ครับ อืม
แล้วก็หญ้าเยอะแบบปรับพื้นไว้อย่างดีดูแลกันเป็นอย่างดีมีตารางมีอะไรแบบเป็นเป็นแบบว่ามาตรฐานกันเลยนะพี่แบบ
ใช่ใช่ครับ อืม ใช่แล้วก็แล้วก็ที่นี่จุดเด่นของเขาคือเขาจะมีอีเวนต์บ่อยเกือบเกือบเดือนละครั้งเลยอ่ะ
อีเวนต์บ่อย อ๋อ
อื ใช่เขาจะมีอีเวนต์บ่อย
พี่สุพี่ตู่มาโอเคก็
ใช่ครับ
โดยบรรยากาศนะพี่นะและฟังก์ชันเล็กๆตอนนี้
ใช่ สำหรับชาวแคมป์ที่ชอบดูคอนเสิร์ตชอบบรรยากาศที่เป็นกิจกรรมสนุกๆอ่ะที่นี่เหมาะ
ครับผม ครับผมเหมาะเหมาะเหมาะ
เพราะเขาจัดบ่อยต้องติดตามไปที่หน้าเพจ
ครับ นะนะนะอืมโอเคเอากลับมา
หน้าเพจมีแคมป์ครับ
All Black หน่อยพี่ณตอนนี้เป็นไงบ้างเรื่องมีมี
ครับ
meeting ครั้งต่อไปอะไรยังไงบ้างพี่
ก็ตอนนี้เราทำสัญจรอยู่
สัญจรอาหารล่าสุดไปชลบุรี
ไปชลบุรีใช่แต่ทีนี้ว่า
ไปชลบุรี
ก็กำลังดูเรื่องอากาศอยู่เพราะว่ามันร้อนแล้ว
อากาศ ร้อนนะพี่
ก็กำลังพิจารณากันอยู่ว่าถ้าสมมุติว่ามันมันมันร้อนเนี่ยเราอาจจะเป็นรอไปเป็น meeting ปลายปีเป็นครั้งที่สามเลย
ปลายปีโอ้แต่หายไปหลายเดือนเลยคิดถึงกันนะพี่ไหวเหรอพี่ไหวเหรอ
ใช่ใช่ใช่ก็กำลังดูอยู่กำลังดูอยู่
ลงแดงนะบางคนแบบจัดของมาเต็มอ่ะพี่ต้องออกอ่ะใช่ป่ะ
ใช่ใช่ ใช่ น้องๆในกลุ่มก็คัน แล้วก็
คันคันคันไม้คันมือ
แล้วก็หลังจากงาน All Black ที่ผ่านมามีสมาชิกไหลเข้ามาค่อนข้างเยอะ
ไหลมา
มือใหม่เยอะครับ
เพิ่มเพิ่มมาเยอะไหมผมผมเห็นลงโพสต์โพสต์แบบแนะนำตัวครับแนะนำตัวครับนะ
เยอะครับ เยอะเยอะเยอะครับ เยอะครับ
ดีใจนะพี่ดีใจดีใจ
เยอะตอนนี้เกือบจะห้าพันคนละ
อ๋อเหรอพี่โอ้โหถือว่าแบบล่าสุดถือว่าน่าจะเป็นข้อหนึ่งที่แบบพิสูจน์ว่าความ
ใช่ครับ ใช่ครับ
success
ใช่
ความที่มันมันมีความมันมี character มันมีกลิ่นของมันอะพี่พอคนเห็นแล้วคนก็อยากมาร่วมอยากมาจอยกัน
ใช่ ก็อย่างอย่างที่ผมบอกข้อดีของสีดำตอนเนี้ยของเล่นมันออกมาเยอะ
เยอะครับพี่อืม
ตัวเต็นท์เองก็มาเยอะมันทำให้ให้มือใหม่อ่ะที่เขาเขากำลังอยากเล่นแล้วเขา
นะโอ ง่ายง่ายง่ายกับการเริ่มต้นใช่
ใช่เขาตัดสินใจง่าย แล้วก็เขามาเขาไม่ได้เคอะเขินที่จะมาในกลุ่มพวกเรา
ครับผม
เราเราเปิดรับทุกคน
ใช่เป็นไงบ้างครับบริกงบริการที่นี่ครับนี่ครับ
อืม ก็บริการนะคะของเราก็จะมีเรื่องเอ่อ Wi-Fi มีส่วนห้องน้ำเนี่ยจะพิเศษหน่อยเรามีไดร์เป่าผมในห้องน้ำให้ด้วย
อืม มีไดร์เป่าผมอ่าในลักษณะห้องน้ำที่เห็นก็แยกแยก
ใช่ เครื่องทำน้ำอุ่นอะไรก็คือจะมีให้ครบหมดเลยแล้วก็
น่ารักน่ารักไปเออมีเครื่องทำน้ำอุ่น
service เรื่องอาหาร
ครับผมอ่าอืม
ทุกอย่างครบถ้าลูกค้าแบบว่าไม่อยากพกให้หนักหรือให้เหนื่อยมาสามารถมาซื้อที่
อืม
Me Camp ได้เลยก็คือร้านอาหารน่ะจะเปิดทุกศุกร์เสาร์อาทิตย์
โอเคศุกร์เสาร์อาทิตย์นี่ฝากท้องไว้ได้ไม่ต้องไปเป็นห่วงเรื่องปากท้อง
ใช่ ได้เลย ใช่ค่ะ
ดูแลให้ก็คือเป็น à la carte ตามสั่งนู่นนี่นั่นได้ไปเลยได้ได้ก็ลานมีให้กลางอาหารมีให้ทานศุกร์เสาร์อาทิตย์
ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ
ใช่นะก็ถือเป็นเป็นอีกหนึ่งบรรยากาศอย่างที่บอกเมื่อกี้ character เป็นทะเล
ค่ะ
ทะเลบอกให้เราสู้ตลอดแหละ
ถูกต้อง
สู้สู้สู้ของเราลักษณะมันเหมือนตัว L เลยเนาะโดยพื้นที่อ่ะเหมือนยิ่งฝั่งนี้นะเราจะเหมือนเป็นเป็นอันนี้คือปากอ่าวปากอะไรปากปากอะไรนะเขาเรียกปาก
ใช่ค่ะ ปากอ่าเอ่อ ปากเขาเรียกปากคลองอะค่ะก็คือจะมีเรือชาวบ้านออกไปหาปลา
ปากคลองใช่ไหมครับ อ๋ออืมอืมอืม
ที่นี่ค่อนข้างที่จะแบบเป็นชาวบ้านธรรมชาติมาก
โอ้งั้นอาหารอาหารของสดนี่ไม่ต้องพูดถึงแทบจะดิ้นอยู่ในท้องเลย
สดมากๆใช่ หน้าลานมีนะคะ
มีลานมีอ่าหน้าลานมีมีซีฟู้ดมีอะไรเห็นเห็นมีป้าโอ้น่ารัก
หน้าลานมีใช่มีบริการได้เลยลูกค้าก็สามารถเดินไปเลือกจิ้มได้เลยว่าจะเอาตัวไหนอะไรยังไง
ครับผมอืม ของเรานี่ถือว่ามีแคมป์นี่จัดอีเวนต์เขาเรียกว่า
บ่อย
เดือนหนึ่งแบบ
บ่อยใช่ไหม
ไม่ต่ำกว่าหนึ่งครั้งไม่ต่ำกว่าใช่ไหมครับเฉลี่ย
<chuckles> เฉลี่ยแล้วโดยเดือนละครั้ง
ใช่เกิดอะไรขึ้นทำไมโดย location โดยความอวดไปเลยอวดก็มันสวยอะพี่
ก็
<chuckles>
ก็แบบว่าเจ้าของลานเหงาเลยเลยแบบว่าจัดงานให้เพื่อนๆมาเที่ยวมาหาเราอะไรอย่างงี้มากกว่า
อ่า <chuckles> เขาเรียกอะไร
แบบ
เห็นแก่ตัวนะ ให้เพื่อนมาหาเรา <laughs> อ๋อเรามีดีอา
ให้เพื่อนมาหาเรา เราไม่ว่างไปหาเพื่อน <laughs>
ๆโอเค ก็ก็ถือว่าเป็นกิจกรรม
ใช่ ให้เป็นกิจกรรมร่วมกันมากกว่า
ถือว่ากิจกรรม จะคอนเสิร์ตงาน meeting มีตลอด
อ่ามีค่ะมีตลอด
มีตลอดนะ หรือเป็น เป็น อ่า พวก พวกแบบ อ่า จริง ๆ พวกสัมมนงสัมมนาออฟฟงออฟฟิศก็ได้นะ อีกบรรยากาศหนึ่งใช่ไหม
ก็ได้ค่ะใช
เคย่มีใช่ไหมครับ เคยมี
ก็มีมาติดต่ออยู่ค่ะใช่
เป็น เป็นกลุ่มมาโน่นนี่เป็นบริษัทนะเพราะว่า
หรือว่าจะจัดงานอีเวนต์พวกงานแต่งถ่ายพรีเวดดิ้งอย่างเงี้ยคือเราก็สามารถจัดให้ได้เลย
ครับผม อ๋อ ได
เพราะทำ organize ในตัวด้วยตรงนี้ก็
้ๆอ๋อดี ๆ ๆ เออดีๆ
มาที่นี่มา Me Camp ปุ๊บก็จบเลย
ๆขาย มีมามาจับมือกันมาเลย
เรื่องอาหารเราก็
อยากแต่งงานค่ะ
ใช่ค่ะใช่
ริมทะเล แล้วก็เนรมิตให้โน่นนี่นั่น จะมีไอดงไอเดียให้กัน อีกหนึ่งบรรยากาศครับ เวลามางาน meeting อะนะครับ ก็ ก็จะไม่ฮะ มารวมตัวกันเพื่อแบบถ่ายภาพที่ระลึกกันนะครับว่า การรวมตัวครั้งเนี้ย เรามีเพื่อนพ้องน้องพี่ใครบ้างที่แบบ
โอเคค่ะ
มีส่วนร่วมกัน
สนับสนุนโดย มีนัดคาเฟ่ นัดกันดูแลสุขภาพ
อยากเห็นอะไรครับ ปรากฏการณ์ครั้งนี้ครั้งแรกของเราที่ ที่เริ่มกันมา
ก็อยากเห็นแบบว่าการ meeting ที่รวมกลุ่มทุกคนที่รักในแบรนด์นี้รักในสีดำด้วยกันหรือว่ารักใน
ครับผม นะ
Kodiak
ครับผม
ก็มาร่วมกันได้ไม่ว่าคือตอนนี้เราเปิดเสรีเลย
ครับๆ อืม
ไม่ใช่พี่จะมองเห็นว่าเนี่ยในงานเนี้ยเราไม่ได้มีแค่ Kodiak Carnival นะคะ
อามี friend ด้วย
เรามี friend zone ด้วย
ครับผมอา
ไม่ว่าจะเป็นโอกาวาก็กางได้โอกาวานี่คือ
ครับผม
support มาจากแคมป์ซาฟารีเลยค่ะ
อื
ที่เขาใจดีมาก
ม อ่าพี่พี่แอฟเหรอ?
เขาก็ช่วยเหลือเรามา ใช่ค่ะใช่ทางด้านทางพี่เขาให้มาใช่เขาช่วยเรามาด้วยว่า
ตาแอฟตาแอฟ นั่นแหละตาแอฟ นะ ๆ ก็ก็น่ารักไป
แอร์พร้อม support ตลอดเลยอะไรอย่างงี้ค่ะดีมาก
ได้ๆเดี๋ยวข้างหน้าน่าจะใหญ่กว่านี้ คิดว่านะ
ใช่ค่ะใช่
คิดว่าต้องใหญ่กว่านี้ เพราะว่าโดย และ เรา เราใจดีอะ เรา เราเป็นคนน่ารัก กลุ่มมันน่ารักอยู่แล้วก็ชอบชวน แล้วก็อาจจะมีเวลาทำงานมากขึ้น
ใช่ใช่ค่ะพี่
นะแล้วก็ทำให้มัน มันดี มี มี มีความผูกพันมี
ครั้งนี้อาจจะตกบกพร่องไปนิดนึงเพราะว่าเป็นครั้งแรกของเราเนาะแต่เราก็อยากให้แบบเป็นกิมมิคเล็กๆว่าเนี่ยคือครั้งแรกที่เราทำแล้วเราภาคภูมิใจที่พี่ๆกว่า
เนาะ ๆอา แน่นอนๆใช่ ใช่
สี่สิบเต็นท์เนาะมา
เขาให้ความร่วมมือนะ มา มา มาน่ารักๆก็ถือว่า
ใช่ค่ะใช่มาร่วมสนุกกัน
เป็นการ แล็บ กัน เพื่อน ๆ กันไป ไปมาหาสู่ จริง ๆ หลายคนก็เป็นอยู่หลายกลุ่ม หลายแอดมินนะ
ใช่ค่ะ
เอาจริง ๆ เพราะฉะนั้นการมาเนี่ยก็จะเหมือนมาหาเพื่อน เป็นทีมเหย้าทีมเยือน อา อันนี้ก็แล้วแต่วาระ แล้วแต่ อ่า เคส แล้วแต่กรณีกันไป วันนี้มา Me Camp ถือว่ามีโจทย์ ถือว่าเป็นบ้านเลยไหม เป็นบ้านของ ของ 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 Kodiak เอ่อ Carnival ไหมครับ?
ใช่เพราะว่าหนึ่งในแอดมินของเราเนี่ยก็คือเป็น
เป็น เป็นเป็นเจ้าของที่นี่อา
พี่ที่เป็นเจ้าของร้านนี้เลยค่ะ เป็นพี่เมย์พี่เมษาค่ะ
เมย์อ๋อ เมย์ อ๋อ นี่
ใช่
เมย์เหมือนกันครับ เมย์ไหนเมย์ไหนผมก็ถามเมย์ไหน
ใช่เมย์เหมือนกันค่ะ
เมย์ไหน <laughs> ก็ถือว่าโดย
มีเมย์กับเมษาค่ะ
location มันได้อยู่แล้วบรรยากาศการ
ใช่บรรยากาศดีมากค่ะพี่
นอนติดทะเลนะ อะไรนะ
วิวฟังเสียง คลื่นสบา
The The Bear มันจะแบบ นะ ก็เป็นครั้งที่หนึ่ง ครั้งหน้าน่าจะมีวันมีอะไรไหมครับ ที่คิดไว้ว่าน่าจะเป็นช่วงนี้หรืออะไรแบบ
ก็ plan ว่าอาจจะมีอีกแต่อาจจะเป็นช่วงไม่ก็สิ้นปีก็มันก็ก็ต้นปีหน้าประมาณเนี้ยค่ะได้อยู่สักปีละหนึ่งครั้งอะไรอย่างงี้
คิดไว้ไหมครับ นะนะอาจจะ ต้น อ่าปีละหนึ่งครั้งอาจจะแต่เดี๋ยวเรื่องวันที่ชัดเจนขึ้นว่ากันอีกที
ค่ะ ใช่ค่ะใช่เดี๋ยวจะบอกอีกทีหนึ่ง
นะแต่ครั้งนี้ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดี
แค่นี้ก็รู้สึกปลื้มแล้วพี่ทุกคนมาช่วยเหลือเราทุกคนคือมาพร้อมใจจะมาเราก็ปลื้มปริ่มลึกๆแล้วว่าเอ้ยมีคนมางานเราเยอะอะไรอย่างงี้
เราได้เอาลูกนิมิตลงหลุมแล้ว ไม่ใช่ นะนะ นะนะนะ นะนะก็ถือเป็นเรื่องน่ารักที่แบบน่าสนับสนุนวันนี้ Rare Camping มาแลแล้วก็แบบรู้สึกถึงความรู้สึกนั้นจริงๆครับบรรยากาศแล้วที่นี่ไม่เหนียวตัวดูอบอุ่นดูแบบบรรยากาศกันไปก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีฝากติดตามหน่อยครับติดตามเพจอะไรยังไงได้บ้างครับเอ
ก็ติดตามกลุ่มของเราได้นะคะ Kodiak Carnival Camp Thailand ค่ะ
อ่ะติดตามกลุ่ม อืมอืมง่ายๆเลยนะเข้าไปดูเป็นกลุ่มอะเนาะ
ใช่ใช่ใช่เป็นกลุ่มของเรา
กลุ่ม Carnival Camp Thailand อ่ะแล้วก็ดูบรรยากาศกันไปวันนี้มีกิจกรรมหลายอย่างนะเมื่อเมื่อตอนกลางวันก็เห็นจับ
ค่ะ ใช่
รางวัลกันโอ้โหเมื่อตอนตอนเย็นนะโอ้โหดีจงดีใจกันใหญ่เลย
มีกิจกรรมมีอะไรให้เล่น
ทางของเราก็จะได้ถ้วยตวงมาหนึ่งอัน <laughs> น่ารักน่ารักเล็กๆน้อยๆเขาไม่ได้หวังหรอกแต่ที่นอนอ่ะไม่เคยได้
เพราะว่าทางสปอนเซอร์เขาก็อยากให้เรามีกิจกรรม meeting เล็กๆกันพูดคุยกันอะไรอย่างงี้
<laughs> เก้าอี้ไม่เคยได้เสื้อตัวเป็นพันอ่ะไม่เคยได้เนี่ยเล็กๆเราไม่ได้หวังอะไรเลย
<chuckles>
อ่ะหัวเราะหัวเราะไม่ได้หวังอะไรเลย
ไม่ได้หวังใช่ไหมคะ <laughs> โอเคค่ะ
แล้วพอได้เสร็จก็มีคนขอไปอีกก็ให้ไปอีกก็จบกันเนี่ยเป็นซะอย่างเงี้ย <laughs> ก็อำเล่นหยอกหยอกกันไปนะถือว่าสนุกทุกคนมีรอยยิ้มเนาะ
<chuckles> ค่ะพี่
นั่นคือ point เรานั่นคือความตั้งใจของเราแล้วก็มีสิ่ง
แค่นี้เราก็ปลื้มแล้วพี่พี่ทุกคนก็แบบว่าปลื้มปริ่มที่แบบว่ามีงานนี้จัดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่ นะ นะนะก็เดี๋ยวครั้งต่อไปติดตามอ่าอีกทีนึงคันอ่า Kodiak
ค่ะ Carnival
Carnival
Club Thailand ค่ะ
Club Thailand นะครับเข้าไปอยากจะเข้ากลุ่มอยากจะศึกษาข้อมูลอะไรก็เข้ามาสอบถามได้
ค่ะเรามีสอบถามมีหลังไมค์ได้มาหมดเลยค่ะเราพร้อมจะ
อืม นะนะนะ
support ช่วยเหลือได้เต็มที่ค่ะพี่
นะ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 แล้วก็ฝากที่นี่ด้วยก็คือมีแคมป์นะน่ารักนะน่ารัก
ใช่ค่ะฝากมีแคมป์ด้วยนะคะ
บรรยากาศเนี่ยลมบอกให้เราสู้ตลอดนะ
สู้ๆตลอดค่ะ
สู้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  วันนี้มาพิเศษเลยถือว่าเป็นงานพิเศษอันนี้ของกลุ่มอ่า
ค่ะ
Kodiak
Kodiak Carnival ค่ะ
อ่า Carnival ถือว่า เราก็มีความคุ้นเคยอยู่แล้วกลุ่มนี้ถือว่าอ่าลักษณะเราก็เป็นกลุ่มในกลุ่มนี้อยู่แล้วเป็นแอดมิน่ส่วนหนึ่งก็เป็นแอดมินดูแลอยู่จะเป็น
ค่ะ ใช อาจจะเป็นอ่า อีกท่านหนึ่งส่วนของคุณเมย์เขา
ในส่วนของเมย์ นะครับที่ที่ดูดูดูแลอยู่ตรงนี้พูดถึงงานตัวนี้หน่อยพูดถึงเต็นท์นี้หน่อยเสน่ห์มันอยู่ตรงไหนสำหรับกัน มีมีมีเสน่ห์มีมั้ยมันเท่นะ
เสน่ห์เหรอ มันเท่
เท่นะเท่โอเค
อีกอย่างหนึ่งมันโปร่งสบาย
โปร่งโปร่งสบาย
นอนสบายใช่เหมาะสำหรับทะเลมาก
เหมาะสำหรับทะเลนะ คือคือมันไอที่กันลมก็กันให้ไอที่มันโฟโฟก็โฟให้
แล้วก็ ใช่ แล้วก็ด้วยความที่ว่ามันเข้ากับธีม
อ่ะฮะ
All Black
อ่า
มันรวมกันไปได้ ได้เลยในทางเดียวกัน
ถ้าจะไม่มีข้อเสียเลยเหรอเนี่ย
ใช่ มันดีมันดีมาก
ดีมันดี
มันดีมากจริง
นะ
ๆ ค่ะ
มัน มัน แล้วก็อุปกรณ์พอมาเล่นดำนะ มันก็จะมีคาแรกเตอร์มันก็
แบบจะสวยใช่
ดูแบบ ดู ดูมีอารมณ์ของเขาอะนะ
อืม
ว่า โอ้ ก็ดี ๆ ๆ ถือว่า แต่ว่าถ้าเป็นเต็นท์อื่นก็เป็นอีกคาแรกเตอร์ไป อาจจะเป็นสีสัน
ค่ะ
เป็น Vintage Retro อะไรก็ได้แต่แล้วแต่ เพราะทะเลโดยพื้นที่พอมันตัดกับหญ้าเขียว
ใช่
ๆ ท้องทะเล
มันจะขึ้นมากเลยมันจะดูแบบ
โอ้ มันจะ มันก็ คาแรกเตอร์มันก็จะมีความสุขกันไปใช่
อลังอืม
ๆ ด
แล้วเน้นความแบบไพรเวต เน้นความที่หรูหรา
นะอื
สำหรับลานกางเต็นท์ Me Camp
ม อะฮะ นะ สำหรับ Me Camp นะ
ใช่แล้วก็เลยยิ่งให้ Carnival มาจัดเนี่ย ก็คือมันก็จะ จะช่วยในเรื่องแบบทำการตลาดด้วยส่วนหนึ่ง
ได้ๆจริง
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ๆเราก็อยากให้คนมาท่องเที่ยว มาธรรมชาติ
ใช่
ถือว่าขอบคุณนะ พี่ขอบคุณลานเต็นท์ทุก ด ลานเลยนะ พี่รู้สึกว่าคนเหล่าเนี้ยเขาเป็นคนเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่
ค่ะ
ธรรมชาติที่เขามี ถึงจะเป็นธุรกิจนะเรายอมรับ
ค่ะ
แต่ว่าการที่จะส่งเสริมพื้นที่ธรรมชาติให้คนอื่นมาเสพ
อืม
มาใช้ และสำคัญคือพี่ย้ำตลอดเลยว่า เราต้องช่วยดูแลธรรมชาติกันนะ
ใช่
ทางเนี้ยเขาดูแลอย่างดีเลย
ค่ะ
หญ้าทุกต้น เชื่อไหมครับ ไม่มีใครมากางนี่น้ำก็ต้องรด ดูแลตัดตลอด ใช่ไหมนี่คืออารมณ์
ใช่ใช่
อารมณ์คนกางเต็นท์
ค่ะ
ถามว่าก่อนสวยอย่างเงี้ยหนักไหม
หนักโอ้โฮ
เป็นไงบ้าง พูดถึง หนักยังไงบ้าง เอาแบบสักเรื่อง
เจ็บ
สอง เรื่องมา
เจ็บเยอะ
ระบายน้ำ เจอปัญหาไหม เรื่องระบายน้ำ
เรื่องระบายน้ำไม่ค่อยค่ะใช่
ไม่ค่อย เจอเรื่องปัญหาอะไรบ้างของเรา
ปัญหาแล้วส่วนใหญ่ก็
กว่าจะเป็นลานสวย ๆ แห่ง Me Camp ที่เราเห็นอยู่ ณ วันนี้
เรื่อง อันเนี้ยที่เห็นเนี่ย ก็คือปรับพื้นดินรอบที่
ครับ
สองปูหญ้ารอบที่สอง
เห็นไหมเห็นไหมนี่นี่ประสบการณ์ล้วน
เราก็ต้องมาเรียนรู้เรื่องลมสภาพอากาศให้ลูกค้าอีก
ๆอ้อ โอ้โฮ
ก่อนที่มาทำตรงเนี้ย คือการมากางเต็นท์เองเลย ตอนนั้นยังไม่ได้ทำพื้นที่นะคะก็คือเป็นป่ารกร้างหมดเลยตรงนี้
ครับผมอา ครับผมอะฮะ
กันก็มากางเต็นท์ดูสภาพอากาศ ดูพวกภูมิประเทศของเขาว่ามันคือยังไงบ้างแล้วเวลาเราขายให้
อา ลักษณะ อา ว่ามันยังไง เนเชอร์เขาเป็นไง เวลาน้ำมา
อา
เวลาฝนมาอะไรครับผม
เวลาลูกค้าถาม เราจะได้อธิบายให้ลูกค้า
ครับผม
หรือ ช ชี้แนะลูกค้าว่าต้องใช้อุปกรณ์ไหนที่มันเหมาะสำหรับลานตรงนี้ของเราใช่ค่ะ
โอ้โฮฉะนั้น คนจะมาก็ต้องลองเช็กตัวเอง
อืม
นะ เราก็ลอง ลองบอกถึงคาแรกเตอร์ที่นี่
ใช่
เช็กอุปกรณ์ตัวเอง เช็กความ
ใช่ค่ะ
ความ ความสู้ของตัวเองไหวไหมหรือความพร้อมคนอื่น
ใช่ค่ะ
เรื่องมีลูก ลูกเล็ก มีผู้ใหญ่
อืม
หรือ หรือว่าเต็นท์อุปกรณ์เหล่าเนี้ย
ค่ะ
มันจะทานกับลมได้ไหม โทรปรึกษาได้ติดต่อยังไงดี
โทรได้ตลอด
Me Camp
อา ทักมาทางเพจได้เลยนะคะ
ครับผมมีเพจ
inbox เพจ Me Camp หรือไม่ก็
Me Camp
เอ่อ เบอร์โทร
ครับผม
ที่หน้าเพจได้เลย
ครับผม อืม นะ ก็ดูแลกันให้ตลอด เราบริการด้วยใจจริง ๆ นะ
ค่ะ
วันนี้สนุกสนานกับกันแล้วก็เชื่อว่าอีกหลายๆคนต้องมาสัมผัส ปีนี้มุมพี่นะ เทรนเรื่องลานติดทะเลมา
ใช่ เพราะว่ามันใกล้อ่า
ใช่ไหม
summer เข้า summer แล้ว
ถูกต้องครับ
สงกรานต์ต้องเที่ยวทะเล
ถูกต้อง สู้กันไปครับลมมาเราก็สู้
ค่ะ
แต่ไม่ไม่ร้อนนะ
<chuckles> ไม่ไม่คือคือร้อนแดดแต่ว่าลมเป็นลมเย็น
ลมมันโฟลมโฟ ร้อนแดด มันต้องผิวผิวอย่างเงี้ยมันต้องผิวอย่างงี้อ่ะ
มันลงตัวไม่เหนียว ใช่คือที่เนี่ยดีอย่างก็คือนั่งได้ทั้งวันนะเป็นลมทะเลที่ไม่เหนียวตัวค่ะ
ทะเล ไม่เหนียวไม่เหนียวนะอืมเออลมไม่เหนียวจริงๆใช่ใช่นี่คือข้อดีแล้วก็ต้องมาลอง ไม่รู้เราก็แค่แนะนำกันนะ แล้วก็บอกถึงเรื่องราววันนี้รู้จักกันส่วนหนึ่งกับ
ค่ะ
Me Camp เดี๋ยวมีโอกาส ถ้าแบบบ้านพงบ้านพักเสร็จเดี๋ยว Rare Camping เราจะพามาดู
มาอัปเดตกันอีกทีหนึ่ง
นะมาอัปเดตว่ามินเหมาะยังไงกับใคร
อ่าใช
แล้วก็ทำไว้เพื่อใคร
่
แล้วมันสะดวกยังไง
ค่ะ
เราตั้งใจทำอะไรเกิดขึ้น วันนี้รู้จักแล้วก็กับงานครั้งนี้กับงาน meeting งาน meeting ครั้งนี้อยากให้มันเกิดอะไรขึ้น ทั้งแคมป์แล้วก็กับผู้ใช้วันนี้ความตั้งใจ
ก็อยากให้ลูกค้ามาซ้ำอีก
อืม
เราก็ถ้า
จริง ๆ เราอยากอวดลานเรา
เออเราอยากอวดร้านเพราะว่าลูกค้าบอกว่าทำไมไม่เคยเห็นไม่เคยมาไม่เห็นรู้จักเลยอะไรอย่างนี้
อ่าอ่า แล้วเป็นไงล่ะพอมาแล้วแน่น่ะเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
ใช่เป็นไงล่ะโดนไปเลย <chuckles>
เป็นไงล่ะเราก็แค่อวดอะนะ พอมาอยู่พื้นหญ้าแล้วก็บรรยากาศท้องทะเลที่ Me Camp ทำให้ตัว Kodiak ตัวเนี้ยมีความโดดเด่นฉูดฉาดขึ้นมา คือโดดเด่นขึ้นมาเลย แล้วก็มีความดุดันนิดๆ แล้วก็เนี่ยอะสวยงาม ยิ่งเป็นหมู่บ้านที่แบบเป็นซอยอย่างเงี้ยฮะเราก็จะเห็นแบบลักษณะแบบว่า สวยงามอะครับ แต่ละหลังก็จะมีเหมือนความเป็นคุมโทน แล้วก็มีอุปกรณ์ครบครันนะนะเหมือนอย่างเงี้ยครับ เหมือนบ้านบ้านเราเนี่ยฮะก็ถือว่าเป็นบ้านที่แบบ ง่ายๆ ง่ายๆ ดูดูดูง่าย ๆ แล้วก็มี character สวยงามเหมือนบ้านหลังเนี้ยเหมือนที่อยากแนะนำกันมา เดินผ่านหลาย ๆ ครั้งก็ต้องแอบมอง ต้องมองว่าว่าว่าโอ้โหมันมีมีความลุ่มลึกน่าน่าลองน่าคุยซะเหลือเกินนะนี่คือเสน่ห์ของมันส่วนหนึ่ง ที่อยากให้ลองสัมผัสกันนะครับ
สนับสนุนโดย มีนัดคาเฟ่ นัดกันดูแลสุขภาพ
พูดถึง Carnival หน่อยพี่พี่หวานถือว่าเขาแลบหลายอย่าง
ครับ ครับใช่
มันเป็นข้อดีหรืออะไรยังไงพี่มีมุมตรงนี้ไหม
ผมว่ามันเป็น special ดีของของของตัวเอาถ้าพูดพูดถึงมุมเต็นท์นะ
Special ดี อ่ะ ครับผม
มันเป็น special ของของตัวเต็นท์มันมี character ที่ชัดเจนมาก
character ที่ชัดเจน
คือหลายคนคนไทยส่วนใหญ่ชอบชอบแบรนด์ Carnival อยู่แล้ว
ครับ
แล้วบางคน camping ด้วยก็ลงตัวเลย
ลงตัวลงตัว
อืม
ตอนนี้ก็เห็นคืบคลานไปอีกหลาย ๆ แบรนด์
ใช่
หลาย ๆ เหมือนเหมือนกาพเวอร์
ใช่ ใช่ใช่ถูกต้องถูกต้อง
ก็มีการมามามา merge กัน ถือว่าถือว่าเป็นความพิเศษนะพี่นะ
ใช่ครับ
แล้วก็ยิ่งคนเล่นน่ะพอมันได้ตัวเหล่านี้มันเป็นความพิเศษขึ้นมาอีก
อืม ใช่ครับ
มันเป็น rare
ใช่เป็นของแร
<laughs> มันเป็น rare พอ rare แล้วมันก็จะ เพิ่มกำลังใจเพิ่มวิธีเล่นเพิ่มความความความแปลกใหม่กันไปนะ
ครับ
แนะนำหน่อยพี่สมมติคนยังไม่รู้จักความเป็น Black ความเป็นไออ่าอ่า Kodiak เนี่ยพี่
ครับ
แนะนำยังไงเขาเริ่มยังไงสัมผัสยังไงเรียนรู้มันยังไง
ก็ เริ่มเริ่มต้นเนี่ยผมว่าเข้าไปดูในกลุ่มก่อน
ครับผม
เข้าไปที่กลุ่ม Kodiak Carnival Club Thailand
ครับผมอ่า
เราก็จะเห็นแล้วมีเพื่อนๆที่ที่เขาใช้เต็นท์รุ่นนี้อยู่
ครับผม
เขาจะโพสต์ว่าเออตัวเองได้ไปกางที่นู่นที่นี่ตัวไหนมีปัญหาสอบถามเขาจะถามกันในกลุ่ม
อืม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  ก็คือไม่มีไม่มีตั้งไม่มีวางทรงไม่มีอะไรก็เต็มที่เลย
อืม ไม่มีไม่มีครับ ไม่มีครับ
ถามมาตอบ
ใช่ใช่ในในกลุ่มเป็นอย่างนั้นครับ
บอกกันคือ น่ารักนะพี่น่ารักก็ถือว่าเริ่มต้น
ใช่ใช่ ใช่ครับ
ถ้าไปเริ่มไม่ดีผีผามก็เจ็บตัว <laughs> ถูกไหมพี่
<laughs> อ้าวใช่ใช่จริงจริงอันนี้ถูกถูก
เพราะว่า
ถูกครับ
ของมันค่อนข้าง
มีมีมูลค่าใช่ใช่ครับ
มีเพราะงั้นศึกษาก่อน ศึกษาเอาไว้มันรักมันชอบมันอ่ะเล่นแล้วก็เราค่อยจัดการกับมัน
อืม อืม
นะโอเคสำหรับวันนี้อ่ะพี่สนุกสนานยังไงบ้างกิจกรรมมีอะไรบ้างครับพี่บอลพอทราบไหมครับ
ก็ที่ที่ทางผู้จัดงานแจ้งมาก็คือเดี๋ยวเดี๋ยวช่วงเย็นเราจะมีรวมกันแล้วก็ถ่ายรูป
ครับผมครับครับผม ถ่ายรูปถ่ายรูปเดี๋ยวถ่ายรูป
แล้วก็จะมีจับรางวัลช่วงกลางคืนจะมีดนตรีสด
ครับ
แล้วก็จะมีจับรางวัลพิเศษ
อ่า
อืม
ผมว่าแค่บรรยากาศคลื่นเนี่ยมาคลื่นสั่งให้เรานะพี่
อืม ครับ
สู้สู้คลื่นให้เราสู้ตลอดก็แค่นี้ก็มีความสุขแล้ว
สู้สู้ใช่ครับ ครับ
นะโอเคก็เป็นหนึ่งกิจกรรมเป็นหนึ่งดีๆเดี๋ยวมีโอกาสเจอกับพี่บอล All Black
ได้ครับ
แล้วแบบเอ่อหรือว่าเป็นเป็นเป็นเอ่อเอ่อ Carnival อื่นๆก็มีนะพี่นะ
อืมครับ
มีโอกาสไปโอเควันนี้ขอบคุณพี่บอลมากขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณคนมากครับสวัสดีครับ
ได้ครับได้ครับ ขอบคุณครับ ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อีกหนึ่งบรรยากาศนะครับที่น่าชื่นชมมากแล้วก็มาร่วมกันอย่างมีความสุขแล้วก็วันนี้สมาชิกชาวแคมป์นะครับมีความสุขกันไปแล้วก็ตอนนี้ช่วงระหว่างทานอาหารกันแต่ละบ้านแต่ละก็หุงหาอาหารทำกินกันไปครั้งที่หนึ่งครับอย่าลืมครับความประทับใจครั้งนี้ก็คือ Kodiak Carnival Camp Thailand นะครับแล้วก็บรรยากาศอย่างนี้ริมทะเลที่ Me Camp แล้วก็หากสนใจรายละเอียดทุกคำถามทุกรายละเอียดอะไรเงี้ยอยากจะเข้ากลุ่มรวมกลุ่มอะไรเงี้ยเข้ากลุ่มกับเขาก็บอกกล่าวกันไปแล้วนะครับลอง search ได้ดูได้นะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งกิจกรรมที่แบบพามาดูกันพามาแหลกันวันนี้นะครับก็ฝากติดตามรายการด้วยนะครับกดไลค์กดชอบไม่ชอบคอมเมนต์ต่างๆอะไรได้หรือว่าแนะนำได้เกี่ยวกับเรื่องราวของงาน meeting ต่างๆนะวันนี้ต้องขอบคุณมากไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกลุ่มไม่ต้องไม่ว่าจะเป็นในส่วนของผู้ที่ให้สัมภาษณ์ต่างๆบุคคลต่างๆตลอดจนสถานที่แล้วก็คาร์บเอาดอร์หรือว่าสปอนเซอร์ต่างๆที่ร่วมเดินทางกันมานะครับวันนี้ล่ำลาด้วยบรรยากาศท้องทะเลเสียงคลื่นเสียงลมกระทบเราแล้วก็บรรยากาศอย่างเงี้ยครับค่ำคืนบรรยากาศที่คนแคมป์คุ้นเคยกันดีนะครับขอบคุณที่ติดตามครับแคมปิ้งให้มีความสุขครับไว้เจอกันครับสวัสดีครับ